พร้อมครับติดเครื่องได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับซึ่งเป็นคู่ที่
คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่านั่งนานเนี่ย ผมเดี๋ยวน้องๆเขาก็จะไม่กล้ามาครับ มาดูคู่นี้ครับคู่ที่สี่ครับ บีบอยระยองนะฮะเจอกับ อ้าวใช่ไหม ไม่ใช่สิคู่คู่นี้เป็นคู่ที่ห้าครับ หยกนะฮะ
ติดเครื่องแล้วนะครับสำหรับคู่ที่ ห้านะครับ
พี่หยกนะครับ หยกรถดีดินครับเจอกับบีบอยระยองครับ
หยกรถมีนาบายกุ้งเป็นบ้านสวนสองนะครับอยู่แดงนะครับ มีบอยระยองสองนะครับอยู่น้ำเงินนะครับ แล้วนะครับทั้งสองตัวนะครับ
ยกนำไปครับ ยกนำไปครับ ยกนำไป
ตาม
เอาครับเหมือนจะมีเครื่องเบรกครับ
ผลปรากฏว่า
เหมือนมีเครื่องเบรกครับเหมือนมีเครื่องเบรกครับ
เป็นนั้นว่า
โอ้น้ำเงินโดดแล้วครับโดดแล้วเรือจมครับจมไปแล้ว
เรือจมครับบีบอยระยองส่งทีมไปเร็ว
จมครับจมครับจมไปแล้วครับ
อ่า
จมไปแล้วครับคุณผู้ชมครับจมจมไปแล้วครับจมไปแล้ว
กู้ภัยไปดูด้วยนะครับ กู้ภัยช่วยดูด้วยนะครับว่านักขับขี่บาดเจ็บหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ากู้ภัยเลสคิวช่วยดูหน่อยเร็ว
เรือจมไปครับเรือจมไปครับ
อ่าช่วยดูหน่อย support น้องหน่อย
เรือจมครับเรือจมครับ เรือจมไปครับคุณผู้ชมครับ
คนขับคนขับเป็นไงครับดูคนขับอย่างเดียวครับ
ดูคนขับก่อนครับดูคนขับก่อน
เรือจมครับเรือจมครับคุณผู้ชมครับเรือจมครับ
คนขับขึ้นมาไหมครับ คนขับเป็นไรบ้างครับ ดูหน่อยครับดูหน่อยแล้วบอกผมด้วยดูหน่อยครับคนขับเป็นอะไรหรือเปล่านะครับบอกผมด้วยนะครับคนขับเป็นอะไรหรือเปล่านะครับบอกผมด้วยนะครับไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับใครนะครับใครนะครับ
คนขับขึ้นฝั่งไปแล้วครับ อ่า
ฝั่งไหนครับฝั่งไหนนะครับที่เรือแตกฝั่งน้ำเงินที่เรือแตกนะครับอ่าขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับบีบอยระยองสองด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคนขับปลอดภัยนะครับเป็นนั้นว่าคู่นี้แดงเข้าใช่ไหมครับ
ขึ้นไปแล้วครับคนขับขึ้นไปแล้วครับ
แดงเข้านะครับยกรถมีนาบายพุ่งเป็นบ้านสวนนะครับแดงเข้าไปนะครับ
เข้านะครับ ยกรถ
แดงเข้าไปครับ
พุ่งเป็นบ้านสวนนะครับแดงเข้าไปนะครับ สำหรับคู่ที่ห้านะครับ เอาไปเคลียร์สนามนะครับหน่วยกู้ภัยนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับของ บีบอยระยองนะครับ ไปดูด้วยนะครับไปดูด้วยนะครับ ระหว่างรอเคลียร์สนามนะครับ
อ่า
อ่า djkai ครับใครได้ที่หนึ่งครับใครได้ที่หนึ่ง
ครับ
เบอร์อะไรครับ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งได้พัดลมนะครับใช่หรือเปล่า ยังเสมอกันอยู่อ๋อเสมอเสมอเสมอกันอ๋อ
ตอบนะครับจะให้นั่งหรือจะให้แจก
งั้นยังไปไหนไม่ได้นะครับยังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอ
แจกเลยใช่ไหมครับแจกเลยยืนขึ้นยืนขึ้นน้องทีมกับน้องเนยยืนขึ้น
เดี๋ยวรอ
ทีมกับเนยเนี่ยพอพอปนกันไปแล้วใส่น้ำตาลนิดจะเป็นสังขยา เออนะครับ ไอ้โด <laughs> ยืนขึ้น
เอ่อ
อ้าว
น้อง
มา
อ่าตอนนี้เนยกับทีมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
แจก
ขอ ขอขนมปังหน่อยครับ
แจก
พี่ไก่ครับ พี่ปู ขอขนมปังหน่อยครับ
อ้าว
เข้ามาเลยครับขนมปัง
และตกลงใครได้ที่หนึ่งเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับdjkai
เดี๋ยวเดี๋ยว ทีม ทีมอยากได้พัดลมหรืออยากได้เสื้อครับ อยากได้พัดลม อ่าเนย อยากได้พัดลมหรืออยากได้เสื้อ อยากได้พัดลมทั้งสองคนเลยใช่ไหม แล้วไม่มีใครอยากได้พี่บ้างเหรอ
นั่นไงกูว่าแล้วเข้าตัวแล้วมึงเดี๋ยวเหอะ
ตายละ
อ่ะ ตกลงว่าแจกเลยนะครับ
เอาละครับผมจะถามคำถามง่ายๆนะครับ
ว่าครับ
djkai นะครับที่มาไลฟ์สดในวันนี้นะครับ มีภรรยาชื่ออะไรครับใครตอบได้นะครับรับไปเลยนะครับพัดลมชื่ออะไรครับเบอร์หนึ่งก่อน ไม่ได้นะครับเอาเบอร์สองครับภรรยาdjkaiมีชื่อว่าอะไรครับ ไม่รู้เลยครับทั้งสองคนเลยตายแล้วโอ้โหง่ายๆง่ายๆก็ตอบไม่ได้นะครับ เอางี้ดีกว่าผมถาม ที่เสื้อน้ำเงินที่กางร่มสีชมพูในเรือครับชื่อว่าอะไรครับใครตอบได้เอาไปเลยครับ ห้ามบอกครับห้ามบอก ทีมตอบก่อน ไม่รู้จะอ่ะเนยครับตอบครับ อ่าชื่อหนึ่งครับรับไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห
แสดงว่าแอบเลพี่เขาอยู่นะสิ
นี่
อ่า
ผมผมจะบอกให้
เมียเขาก็อยู่ตรงนี้นะอย่านะ
น้องทีมอ่ะ
อาจารย์ว่านะ
น้องทีม น้องทีมเขาตอบเหมือนใครรู้ไหม
เหมือน
เหมือนใครรู้ไหม
ครับ
ก็ผมบอกแล้วผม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 ไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้นะครับ
ไม่รู้อะไรเลย
เอาขอเสียงตบมือให้กับน้อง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 เนยนะครับได้พัดลมไปนะครับโอ้โหตอบคำถามนะครับถูกนะครับเก่งมากเลยนะครับ มีแฟนหรือยังครับเดี๋ยวถามก่อน เอาเอาแบบมีแล้วเอาคืนเลยครับเอาคืนนะครับเอาหน้าต้องเอาแบบโสดๆนะครับถ้ามีแฟนแล้วมีหัวแล้วไม่เอานะครับไม่รับเลยนะครับ อ่าต่อไปน้องทีมนะครับได้เสื้อจากทีมงาน ที คิว เอ็ม by ซุปเปอร์เพย์นะครับขอเสียงตบมือให้กับน้องทีมด้วยนะครับแล้วก็ทีมงาน ที คิว เอ็ม by ซุปเปอร์เพย์นะครับ วันนี้ได้เสื้อสวยๆนะครับจากทีมงาน ที คิว เอ็ม by ซุปเปอร์เพย์ไปนะครับ
ความจริงแล้วมุมผ้าสองอย่างนี้เข้ากัน
อ่าตบมือได้อ่าอย่าเพิ่งไปดิครับโอ้โห มานี่ก่อนครับ มานี่ก่อนครับ หัวปล่อยเข้าไปก่อน ไอ้คนโสดเนี่ยต้องอยู่ ทำไมเมื่อกี้พี่ถามว่ามีแฟนหรือยังทำไมต้องปากสั่นเลยครับ ผมเห็นปากสั่นเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้หลอกใช่ไหมครับ โอเคนะครับไม่มีอะไรนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องจีมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับขอเสียงตบมือให้กับน้องจีอีกครั้งนะครับอ่าต่อไปนะครับเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ
ขาขาออก อะไรครับเคลียร์สนามยังเคลียร์สนามจบยังครับเดี๋ยววอด้วยนะ เดี๋ยวจะได้ปล่อยคู่ต่อไป
ถ้า สนามเคลียร์เสร็จแล้วแจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วปล่อยเลย
กรรมการจุดปล่อยนะครับดูด้วยนะครับถ้าเคลียร์สนามเสร็จแล้วแจ้งผมด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ คู่ต่อไปนะครับ คู่ที่หกนะครับมลินหนึ่งนะครับอยู่แดงนะครับนำเรือมาเข้าหอเลยครับมลินหนึ่งนะครับอยู่แดง หลานตำรวจหนึ่งนะครับอยู่น้ำเงินนะครับ นำเรือมาเข้าหอเลยครับ เนี่ยผมบอกแล้วว่าให้ดึงไว้ก่อนเนี่ยไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรสนุกเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเสร็จเสร็จรอบแรกอ่า อ่าเรือโดดโอเพ่นแบบในรอบแรกเดี๋ยวเราจะมอบถ้วยของสองแบรนด์โอเพ่นนะครับเดี๋ยวเหลืออีกคู่หนึ่งใช่ไหมคู่
ครับผม
คู่หกคู่เจ็ดเดี๋ยวจบคู่เจ็ดนะครับ จบคู่เจ็ด ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าจบคู่เจ็ดเราจะทำการมอบรางวัลของบินเก้าสามแหวนโอเพ่นเรือโดดนะครับ
สองแหวนครับสองแหวน
อ่าสองแหวนสองแหวนท่านโทษแล้วก็กราบเรียนเชิญพี่แดงอยุธยาด้วยมามอบรางวัล
ครับผม
ให้กับเรือบีเก้าสองแหวนเรือโดดนะครับ
ครับผม พี่แดงอยุธยานะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
จีจี้
แล้วก็ แล้วก็
ว่าไงว่าไง
อันดับต่อไปนะครับคู่ที่หกนะครับมาลินหนึ่งนะครับอยู่แดงนะครับเจอกับหลานช่างหนวดหนึ่งนะครับอยู่น้ำเงินนะครับนำเรือมาเข้าขอเลยครับ
มีตัวเล็กๆเหลือตัวไหม
ไซส์ S หรอไม่แน่ใจอ่ะ
มีไซส์อะไรมีไซส์อะไร
ไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวไซส์ L เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูน่าจะต้องให้น้องเขาอีกอีกตัวหนึ่งเป็นไซส์ L เนาะ
หลานช่างหนวดหนึ่งนะครับอยู่น้ำเงิน มาลินหนึ่งนะครับอยู่มาลินหนึ่งนะครับ
ไซส์ไซส์ L เหลือใช่ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่แดง พร้อมแล้วนำเรือมาเข้าขอเลยนะครับ โอ้โหเอาคืนเลยครับ ขอบคุณนะครับ
อ้าวร้านช่างหนวดเข้าไปแล้วนะครับอ่ะเสือกเรือมาครับ
หนึ่งนะครับอยู่ฝั่งแดงนะครับขับโดย หรือว่าเบิร์ดสี่นั่นเอง ส่วนฝั่ง น้ำเงินนะครับ ขับโดย แพรออโต้นะครับขับให้กับ ช่างหนวดนะครับ บางโบ๊ท อ๋อขอโทษนะครับบางโบ๊ทนะครับ บางโบ๊ทใช่ไหมครับบางโบ๊ทยกมือหน่อยครับบางโบ๊ท ครับบางโบ๊ท แล้วก็ฝั่งโน้น เบิร์ดบางเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดดิเบิร์ดเฉยๆดิ ส่วนที่เดินอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับ ชื่อเจ๊ปูนะครับเจ๊ปูเดินไปแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าผมนะครับเจ๊ปู bye bye ดีเจไก่นะครับดีเจไก่อยู่ตรง bye bye นะครับ โอเคครับ เส้นชัยพร้อมแล้วติดเครื่องได้เลย สำหรับคู่ที่ หกนะครับ มลินหนึ่งอยู่แดงหลานช่างหนวดหนึ่งอยู่น้ำเงิน
กำลังติดเครื่องอยู่ ยกหน่อยยกหน่อยฝั่งซ้าย อ่าติดแล้ว